สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะอะวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะ เป็นวันที่หลายๆคนก็รู้เลยว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ราหูเนี่ยย้ายนะ เป็นวันที่ดาวราหูย้ายเนาะ แล้วละดาวอีกหลายๆดวงเลย มีการเปลี่ยนแปลง มีการโคจร มีการยกย้ายนะ แต่ที่สำคัญเลยในวันเนี้ยคือเป็นวันที่ราหูย้ายนะ เป็นวันที่ราหูย้าย เรามาดูกันซิว่าวันเนี้ย วันที่ดาวราหูย้ายเนี่ยห้าพฤษภาคมในวันเนี้ยเออดวงชะตาของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่เนี่ยเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทำความเข้าใจนะเป็น Random เป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะมีตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างหรืออาจจะตรงหลายๆเรื่องหรืออาจจะไม่ตรงเลยสักเรื่องก็ได้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูตามแบบเพื่อให้มันแบบ เอาไว้ในการเขาเรียกยังไงอ่ะ เอ่อ ในการแบบ เตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยในการดำรงชีวิตหรือว่าเป็นแบบสิ่งที่แนะแนวแนะแนวนำทางให้กับเราในประกอบคู่กับการใช้ชีวิตเอออะไรประมาณนี้นะแต่อย่าเอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือว่าอย่าเอาไปใช้ในอะไรเรื่องใหญ่ๆของชีวิตคุณนะดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆก็ได้นะคะอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆของช่องเรานะใครถูกใจกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันได้ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนด้วยนะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะวันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมวันราหูย้ายนะคะวันราหูย้ายในวันนี้ห้าพฤษภาคมดูซิพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานของไพ่เขาอยากจะสื่ออะไรอยากจะบอกอะไรให้กับคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความเชื่อและความศรัทธาบ้างนะขอก่อนสิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะแล้วหยิบสดจับสดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นได้แบบไหนก็ว่ากันไปตามแบบนั้นขอดูพลังงานของคนที่พบคลิปนี้ก่อนหนึ่งใบใบแรก พลังงานของคุณในวันนี้คือราชาไม้เท้าพลังงานของคนเก่ง นะพลังงานของคนเก่งคนมีความสามารถพลังงานของคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความสำเร็จ ราชาไม้เท้าคนที่โดดเด่น คนที่มีผลงานคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหลายๆคนเป็นหัวหน้างานหัวหน้าทีมหลายๆคนเป็นเจ้าขององค์กรเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหลายๆคนมีอำนาจ เออในแบบ มีอำนาจในที่ทำงานที่ค่อนข้างสูงเออนะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะราชาไม้ King of Wands นะเป็นพลังงานของคนประสบความสำเร็จ พลังงานของคนเก่ง คนมีความสามารถคนฉลาดเลยไพ่แห่งราชานะไพ่แห่งคนเก่งไพ่แห่งคนสำเร็จไพ่แห่งคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ แห่งความสำเร็จนะคะอ่ะ พลังงานคุณดีมากมาดูกันต่อเลยว่านะ วันที่ห้าพฤษภาคมในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ราหูย้ายเนี่ยนะ เออเนาะดวงเป็นอย่างไรดวงจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไพ่เขาอยากจะบอกแนะนำครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรบ้าง Seven of Swords เจ็ดไม้เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไป มีความลับอะไรหรือเปล่า มีความลับอะไรหรือเปล่ามีความลับที่อยู่ในใจ แอบซ่อนแอบทำแอบซุ่ม ปิดบัง นะ หรือ คุณอาจจะโดนหักหลังโดนทรยศโดนโกง โดนก๊อปปี้ผลงานโดนดิสเครดิตเออเนาะหรือโดนอะไรมานะ เนาะมีศัตรูลับหลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือโดนนินทาว่าร้าย เนาะโดนซุบซิบ หรือคุณไปซุบซิบนินทาใครหรือใครมาซุบซิบนินทาคุณ Seven of Swords เนาะไพ่แบบไพ่แอบแฝงอะไพ่ซ่อนเร้นเนาะไพ่ลับหลังนะ พลังงานที่มองไม่เห็นพลังงานที่หลบซ่อน อือหือ นี่ หรือว่าคุณน่ะมีอะไรที่แบบ มีใครแอบทำอะไรใส่คุณหรือเปล่าเออมาดูกันสิว่าห้าพฤษภาคมเนี่ยวันที่ราหูย้ายเนี่ยมันเป็นอย่างไรโอ้โหห้าเหรียญ ห้าเหรียญเหงาเศร้าลำบากไม่มีตังค์ <laughs> ไพ่ห้าเหรียญเออเนอะเป็นไพ่ของคนที่เออเงินไม่พอใช้ รายรับ ไม่พอกับรายจ่ายอะไรประมาณนี้นะหลายๆคนอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้เนาะเป็นไข้ป่วยนะหรือหลายๆคน เป็นโรคซับจาง เป็นโรคซับจางเออนะเป็นโรคที่แบบเป็นโรคที่เขาบอกว่าเป็นโรคติดต่อนะเนี่ยเป็นโรคที่หลายๆคนแบบเป็นเยอะเลยในช่วงจังหวะเวลานี้เขาเรียกว่าโรคซับจางห้าเหรียญ เนาะหลายๆคนเป็นแบบนั้นใช่ไหมอ่ะมาดูกันหน่อยเนาะราหูย้ายแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห เออ The Lover เป็นไพ่ The Lover โหพลังงานของความรักอะ ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักของจักรวาล ลูกรักของเทพเจ้าอุ้ยไม่ต้องกลัวเลย ราหูย้ายหลายๆคนมีวิตกกังวลหลายๆคนแบบว่าจะมีผลอะไรไหมแม่นะ หลายๆคนนี้แบบโอ้ยแม่บางทีดวงหนูมันไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปหรือเปล่าราหูย้ายเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะเปลี่ยนไงมันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจากดีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเออเนาะ จากไม่มีก็จะมีอะไรประมาณนี้ The Lover คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Lover สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทาน ประทานอะไรมาให้นะ ประทานกัลยาณมิตรประทานคู่ประทานเพื่อนประทานคนช่วยเหลือเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานอะไรมาให้ลูกรักของเทพเจ้า The Lover โอ้ยสองถ้วย เห็นไหมขึ้นคู่กันเลย เห็นไหมเราไม่ได้ตัดต่อนะไพ่เขาจะแบบไพ่เขาจะ มันจะแบบจูนกันมันจะลิงก์พลังงานต่อๆกันให้เป็นเรื่องราวได้อะ ใครก่อนหน้านี้เห็นไหม อ่าห้าเหรียญเนี่ยใครก่อนหน้านี้เหงาเศร้าก็ได้ด้วยเออเนาะไม่มีแฟนไม่มีแฟนแถมไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีแฟนแถมทรัพย์จางอีกต่างหากไม่มีแฟนด้วยไม่มีตังค์ด้วยเอออ่ะ The Lover มาสองถ้วยมาเห็นไหมพูดอยู่ตะกี้เนี้ยว่าพระเจ้า ราหูย้ายเนี่ยจักรวาลพระเจ้าหรืออะไรก็ช่างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์เขาจะส่งกัลยาณมิตรมาให้คุณนะจ๊ะ เขาจะส่งคู่มาให้คุณบางคนส่งมาในรูปแบบของแฟนเลยบางคนส่งมาในรูปแบบของคนช่วยเหลือบางคนส่งมาในรูปแบบของ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ เออส่งมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดีเออนะส่งมาในรูปแบบของเอ่อ partner หุ้นส่วน คนอุปถัมภ์เออนะดีนะคนรักนะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบความเขาเรียกว่าเสน่ห์เมตตาค่อนข้างทำงานเออนะราหูย้ายเนี่ยมีคนนิยมชมชอบคุณมีคนรักคุณมีคนแบบชื่นชมคุณอะไรประมาณนี้ สองถ้วยนะสองถ้วยพูดคุยตกลงเจรจาสื่อสารก็จะสำเร็จอะไรทำนองนั้น เนาะบางคนที่โสดอะที่เหงาอะจะมีคู่นะเนี่ยราหูย้ายเนี่ยมีโอกาสมีคู่เด้อ มีโอกาสเจอคนที่ดีเจอคู่ที่ดีหรืออาจจะเจอเพื่อนที่ดีหรืออาจจะเจอแฟนที่ดีหรืออาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรืออาจจะเจอ partner หุ้นส่วน อะไรอย่างเงี้ยที่ดีที่เป็นมาในรูปแบบของคนเออนะมาในรูปแบบของคนพลังงาน The Moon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  กลางคืนพระจันทร์เสน่ห์ ไพ่ดวงจันทร์นี้เป็นไพ่เสน่ห์นะ พระจันทร์คือเสน่ห์ มีเสน่ห์ นะ ดูดีมีเสน่ห์ เซนส์ อุ้ยเซนส์ พูดถึงเซนส์เนี่ย ราหูย้าย เซนส์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซนส์จะแม่น ฝันก็จะแม่น ลางสังหรณ์ก็จะแม่นยำ แล้วช่วงเนี้ยบอกแล้วนะ จะมีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่แบบมีคนรัก มีคนนิยม มีคนชื่นชม มีคนชื่นชอบ แล้วกูก็อยู่ในช่วงที่มันเหมือนกับว่า มันเป็นพลังงานที่ถ้าคุณมีความวิตกกังวลอะไร มีความไม่สบายใจอะไร อย่างเนี้ย มันจะหมดสิ้นไปนะ เห็นไหมไพ่หนึ่งไม้เท้ามา ไพ่หนึ่งไม้เท้ามาเป็นไพ่ Eight of Wands เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ จุดประกายความฝัน มี passion มีไฟในการทำงาน เริ่มต้นริเริ่ม มีโอกาสได้คว้าโอกาส เห็นไหม มีโอกาสได้คว้าโอกาส หรือถ้าคุณขอพร ถ้าคุณได้ไหว้ราหู หรือว่าหลายๆคนนะ ไม่จำเป็นจะต้องทุกคนนะ หลายๆคนหลายๆที่เลย รู้ว่าวันเนี้ย เอ่อ วันราหู ย้ายเนาะ บางคนไหว้กลางวัน บางคนไหว้กลางคืนเนาะ เนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณไหว้ ถ้าคุณขอพรประสบความสำเร็จนะ สำเร็จนะ ดวงจะเปิด ชะตาจะเปิด การงานธุรกิจสิ่งที่ทำ มีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือคุณจะได้รับโอกาส ได้รับสิ่งดี ได้รับพรนั้นๆ ในสิ่งที่ขอ ในสิ่งที่ปรารถนา โอ้ พลังงานใบต่อไป The Tower ปุบปับฉับพลันกระทันหัน เกิดขึ้นแบบทันด่วน เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ได้อะไรแบบฟลุกๆ มีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่คาดไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ก็ได้ เออเนาะ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คิด แต่ก็จะได้ มันมาแบบฟลุกๆ มันมาแบบปุบปับฉับพลัน มันมาแบบรวดเร็วทันใจ มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว มันมาแบบไม่คิดไม่คาดฝันนะ ตามมาด้วยห้าดาบ ห้าดาบ แล้วก็ตามมาด้วยห้าไม้ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่เตือนไหมแม่ ไพ่เตือน ไพ่เตือนระวังอารมณ์ นะ ระวังอารมณ์ ระวังคำพูด ระวังการแปรปรวน การแปรปรวน อารมณ์แปรปรวน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คืออันเนี้ยไม่ได้บอกให้คุณไปทะเลาะกับใคร ไม่ได้บอกให้คุณไปไฟท์ไปสู้กับใครนะ ห้าดาบกับห้าไม้เนี่ย The Tower เนี่ย มันเป็นไพ่ที่เขาบอกว่าระวัง ระวังใจร้อนใจเร็ว ระวังคำพูด ระวังวาจา ระวังอารมณ์แปรปรวนก็ได้เนาะเพราะมันเป็นช่วงดาวย้ายไงช่วงราหูย้ายอะระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะ อ่ะก่อนหน้านี้ใครมีปัญหากับใครไหม The Tower ห้าดาบห้าไม้เท้า ความยุ่งยากการต่อสู้การแข่งขันการทะเลาะ ความขัดแย้งการมีปัญหาความเสียใจ เออนะ ก่อนหน้านี้เลยทำให้คุณเกิดความกังวลเกิดขึ้นเห็นไหม อ่ะอันนี้ว่าไปตามนี้นะ ไหนใครทะเลาะกับแฟนใครมีปัญหากับแฟนนะถ้าเกิดว่าคนที่ อันนี้เนี่ยมันเป็นแบบโดยรวมนะเป็น Random นะมันไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะเราว่าไปตามว่าไปตามเนื้องาน <laughs> ว่าไปตามพลังงานเนาะว่าไปตาม energy อ่ะทีนี้บอกว่า ใครที่มีปัญหากับแฟนนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเออเนาะอย่าเถียงเอออะไรที่ไม่สมควรทะเลาะไม่สมควรอะไรก็เงียบได้ก็เงียบนิ่งได้ก็นิ่งเออนะประมาณนี้ หรือใครที่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาไปแล้วแม่มันมีไปก่อนหน้านี้แล้ว โอ้เนาะ คือคือตรงนี้ มีโอกาสที่จะเคลียร์กันนะ สะสาง สะสางสะสางปัญหาสะสางเรื่องราวไม่สบายใจ อ่ะขออีกห้าใบนะมาดูซิว่าห้าพฤษภาเนี่ยวันราหูย้ายเนี่ยเป็นอย่างไร พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของราหูเนี่ยก็อยากจะสื่ออะไรอยากจะบอกอะไรเนาะในวันนี้ห้าพฤษภาหนึ่งดาบ หนึ่งดาบขึ้นมาหนึ่งไม้ขึ้นมาคุณจะชนะทุกซีซั่นชนะปัญหาชนะอุปสรรคคุณจะตัดสินใจได้เออเนาะคือคือเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรอยู่ The Tower ห้าดาบห้าไม้ การสะสาง การสะสางความยุ่งยากความยุ่งเหยิงหรือคู่แข่ง ทางด้านธุรกิจหรือคนที่มีปัญหากันหนึ่งอาจจะจบกันไปเลยสองอาจจะเคลียร์กันได้เออทำนองนี้นะสองดาบ สองดาบคือการเลือกการตัดสินใจสองดาบคือคนที่ลังเลกังวะกังวลสองสาบสองดาบ <laughs> สองสาบสองดาบคือคนที่ เอายังไงดีเนาะแล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ หนึ่งให้ใช้สติสองให้ใช้เซนส์นะเชื่อเซนส์ตัวเองนิดหนึ่งเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองนิดหนึ่งนะมันจะแม่นนะ สามจะคิดหรือตัดสินใจอะไรคิดให้ดีมีสติมีสมาธิแล้วค่อยคิดค่อยตัดสินใจค่อยเลือกนะสองดาบ ไพ่บอกว่าอะไรที่คุณยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้คุณจะเลือกได้จะตัดสินใจได้อะไรที่คุณยังลังเลยังติดขัดยังเป็น energy ที่ยังแบบคลุมเครืออยู่ในใจห้าสิบห้าสิบจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังยังแบบไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายหรือว่าแบบมันยังแบบไม่เคลียร์ไงเออเนาะมันจะต้องเลือกและอะไรอย่างเงี้ยให้ไพ่บอกว่าให้ใช้สติใช้สมาธิอ่ะวันราหูย้ายวันที่ห้าพฤษภาเก้าถ้วย เก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนโสดคนมีเสน่ห์คนที่จะมีความสุข ถ้าเกิดว่าการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณอย่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่ให้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นตาม ดวงชะตาตามโชคชะตามันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาได้จัดสรรมาแล้วนะเห็นไหม เขาบอกว่าเรื่องบังเอิญมันไม่มีนะทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วทุกอย่างมันถูกจัดสรรมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบคือการผ่านมันไปได้การเลือกได้การตัดสินใจได้การชนะต่อปัญหาต่ออุปสรรคเนาะแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคุณจะมีความสุข นะหลังจากวันที่ห้าเนี่ยวันนี้เริ่มเลยห้าพฤษภาวันราหูย้ายเนี่ยเป็นวันที่ดวงเนี่ยจะเปลี่ยนแล้ว คือมันจะมีความสุขแหละมันจะหมดเรื่องกังวลแหละนะมันจะดีขึ้นเออมันจะดีขึ้นมันจะหมดเรื่องกังวลแหละ เนาะ อ๋อ แล้วก็ตามมาด้วยสามไม้มันจะก้าวหน้าไงมันจะขึ้นไปข้างบน <laughs> มันจะขึ้นไปสู่เส้นทางแห่งความสุขความสำเร็จมันกำลังจะก้าวหน้ามันกำลังจะคืบหน้ามันกำลังจะเดินขึ้นเเห็นไหมมันกำลังจะดีขึ้นนะบอกเลยมันกำลังจะดีขึ้นอืม คนน้ำดีไม่ดีนะคนที่คุณเคยมีปัญหากันกลับจะแบบ เปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีกันก็ได้ เนาะปรับความเข้าใจหรือว่าเนี่ยบางคนทะเลาะกับแฟนจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันจะปรับความเข้าใจกันหรือบางคนก็ตัดจบกันไปเลย อืม เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ การต่อสู้ เจ็ดไม้เห็นไหมกำลังสู้แล้วเหนื่อยการงานต้องทำ ต้องทำต้องทำต้องสู้ต้องไปข้างหน้า ต้องไม่กลัวปัญหาต้องไม่กลัวอุปสรรคคือคุณจะกล้าแหละคุณจะชนะปัญหาคุณจะชนะอุปสรรคคุณจะรู้จักปกป้องตัวเองคุณจะรู้จักรักตัวเองคุณจะรู้จัก protect ตัวเองเออเนาะเจ็ดไม้เท้า seven of wands คือต้องบอกว่ามันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแหละตามมาด้วย The World สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ ไพ่ The World คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ นี่ ใครที่มีปัญหากับแฟนเนี่ยคุณจะได้คืนดีกันหรือเปล่าเนาะ ถ้าคุณไม่ได้คืนดีกันคุณจะจบแล้วคุณจะเจอคนใหม่ <laughs> The Lover มาสองถ้วยมาสักขนาดนี้อะเนาะหรือมันมันมองได้ประมาณว่า บางคนก็จะคืนดีกัน บางคนจบกันไปแล้วก็จะได้เจอแฟนใหม่ เจอแบบ new energy เลยนะ ทีนี้มันเป็นพลังงานของไพ่ The World คือความอุดมสมบูรณ์ ได้ นะโลกจักรวาล Universe ต่างประเทศ วิเลิศ จักรวาล ความสมบูรณ์ เนี่ย ดวงจะเปลี่ยนจริง ๆ ดวงจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยวันราหูย้ายของคุณเนี่ยดวงจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเห็นไหมเป็นหนึ่งดาบเป็นหนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งดาบมาไพ่หนึ่งเหรียญมาคุณจะมีโชคไพ่สามเหรียญมาตามมาด้วยไพ่เจ็ดเหรียญเห็นไหมสองเหรียญอุ้ยไพ่คุณดีอ่ะโอ้โหไพ่ขึ้นมาแบบเป็นเหรียญบานเลยคุณปิดท้ายด้วย The Empress อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอยากจะว่าไป จะว่าไป คนดวงดีคนดวงมีโชคคนดวงเฮงคนดวงจะได้ทรัพย์คนดวงจะได้เงินนี่หลังจากราหูย้ายเนี่ยคุณจะมีความโชคดีนะหกเหรียญหกถ้วยโทษทีหกถ้วย สามเหรียญ ไม่ใช่เจ็ดเหรียญนะสามเหรียญ สามเหรียญเป็น Three of Coin แล้วก็ตามมาด้วย Two of Coin แล้วก็ตามมาด้วย Six of Cup แล้วก็ตามมาด้วย Page of Cup โอ้โหบางคนจะได้เจอคู่คู่แท้ เจอคู่นะ The Empress เด็กให้โชค พรที่ขอเออแล้วถามว่าถ้าใครถามว่าเนี่ยวันนี้ได้ไหว้ ไหว้ขอพรราหูจะดีไหมดีดวงจะเปิดแล้วดวงจะดีจะสำเร็จด้วยแล้วต้องบอกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นผู้หญิง นะตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิงมีความเป็นแม่ The Empress ไพ่ผู้หญิงไพ่แห่งความเป็นแม่ไพ่มหาราณีไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยจากจากไม่มีเงินนะจากยากจนจากไม่มีโชคอะไรอย่างเนี้ยไม่ถึงกับยากจนหรอกจากไม่มีโชคหรือว่าเงินแบบไม่ค่อยพอเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยคุณจะได้โชคนะคุณจะได้เงินนะ หนึ่งเหรียญมาแล้วเนี่ยมันมีโชคเข้ามานะสามเหรียญเนี่ยเห็นไหมวาจาเป็นทรัพย์ผลงานค้าขายเจรจาพูดคุย เจ็ดเหรียญก็มาเห็นไหมคุณลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ยจะได้แล้วนะ จะได้คุณจะได้เงินไงมันมีโชคดีอ่ะมันมีความโชคดีเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่า ดวงมันจะเปิดจากนี้แล้วห้าพฤษภาเนี่ยใครที่ไปแบบอยากมีคู่ก็จะได้คู่ด้วยมีโอกาสมีคู่แล้วเจอคู่ในอดีตชาติเจอคู่แท้ด้วยนะ หกหกถ้วยเห็นไหมเด็กถือถ้วยคนนี้เนี่ยสองถ้วย The World คนนี้เขามีความแตกต่างกับคุณคุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณเออเนาะก็ได้นะพลังงานของเด็กไง Page of Cup เด็กถือถ้วยเนาะ The Empress ลูกหลานบุตรบริวารคนในการปกครองลูกน้องดีให้โชคหนุนนำหนุนนำเห็นไหมลูกทีม อะไรอย่างเงี้ยหนุนนำแต่ไพ่ได้เงินนะห้าพฤษภาวันราหูย้าย เป็นวันที่คุณจะได้เงิน เป็นวันที่คุณจะโชคดี เป็นวันที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชค เป็นวันที่ดวงคุณเปลี่ยน เป็นวันที่ดวงคุณจะเปิดนะอ่ะนี่คือการสื่อสารจากพลังงานของวันที่ห้าพฤษภาคมวันราหูย้าย เป็นวันโชคดีของคุณ ดวงคุณจะเปลี่ยน ดวงคุณจะเป็น The Empress ดวงคุณจะมีความพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะ พระแม่จะคุ้มครอง พระมารดาจะปกปักรักษาคุณ เห็นไหม คุณจะถูก protect จากจักรวาล คุณจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วคุณจะเป็นที่รักของกัลยาณมิตรหรือแฟนหรือบุคคลทั่วไปด้วยนะจ๊ะ โอเค ห้าพฤษภาวันราหูย้ายโชคดี ข่าวดี พลังงานดี รับทรัพย์รับโชคกันเต็มๆเลยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า